สภาพรถดีมากเลยค่ะ คือดูภายนอกแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นรถ second hand นะคะ เพราะว่าสภาพกริบมาก ข้างในก็คือดีมากเหมือนกันค่ะ
พอไป test drive ตัวรถสมรรถนะอะไรก็ปกติทุกอย่างครับคันนี้น่าจะตอบโจทย์ <laughs> ในทุกๆเรื่องอะครับ
สวัสดีค่ะ ปิ่นค่ะ
สวัสดีครับจูเนียร์ครับ
มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ ตอนแรกตั้งใจจะมาดูรถ BMW 32D ค่ะ แต่ว่ามาถึงแล้วรถติดจองไปแล้วค่ะ ที่นี่คือเร็วมากไม่ทันก็เลยได้เซลล์คุณไรอันนะคะ แนะนำรถให้เป็น Benz GLC 250 Coupe ค่ะ โดยส่วนตัวเป็นคนชอบรถ SUV ค่ะ แต่แฟนชอบทรงซีดาน แต่ว่ารถคันนี้ผสมผสานได้ดีมาก รู้สึกว่าตอบโจทย์ทั้งสองอย่างเลยค่ะ สภาพรถดีมากเลยค่ะ คือดูภายนอกแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นรถ second hand นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสภาพกริบมาก ข้างในก็คือดีมากเหมือนกันค่ะ ในตัวรถถูกใจทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ได้ <laughs> ขึ้นไปลองขับ นั่งหน้านั่งหลังก็คือดีมากเลยค่ะ ชอบ ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าคุณเซลล์แนะนำดีมากๆค่ะ แนะนำได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆค่ะ ไม่ใช่แบบว่าสิ่งที่เราเห็นภายนอกแล้วเราคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นรถที่เราชอบ แต่พอเรามาดูจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นค่ะ แบบว่าทุกอย่างรู้สึกว่าไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันเรื่องเคลมอะไรต่างๆค่ะ
ก็คือเหมือนก่อน test drive ก็มีอธิบายเกี่ยวกับภายในรถว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอไป test drive ตัวรถสมรรถนะอะไรก็ปกติทุกอย่างครับเครื่องไม่สั่นรถไม่ได้เหวี่ยงพวงมาลัยโอเคปกติคิดว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ <laughs> ในทุกๆเรื่องอะครับ
ถ้าหากใครกำลังมองดูรถอยู่นะคะ ลองดูรถเป็น second hand ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะจะช่วย save งบประมาณเราได้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ถ้าอยากดูรถสภาพดีก็มาดูได้ที่นี่เลยค่ะ